สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการเข้าสอบออนไลน์ของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าเว็บไซต์ของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมค่ะ สามารถค้นหาใน Google ได้นะคะ เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะคะ จะปรากฏข้อมูลประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ซึ่งปัจจุบันเป็นปฏิทินการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมค่ะ ให้นักเรียนเลื่อนลงมานะคะ จะเห็นโซนสีเหลืองนะคะ เป็นการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ค่ะ นักเรียนสามารถคลิกเข้าสู่ระบบการสอบตรงบริเวณนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นระดับชั้นตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สามารถคลิกเข้าทำแบบทดสอบได้ตามลิงก์นี้ หรือว่าจะสแกน QR Code ในบางรายวิชาอาจต้องใช้อีเมลของโรงเรียนในการเข้าทำแบบทดสอบ ซึ่งถ้าหากนักเรียนต้องการทราบอีเมลของโรงเรียน ให้นักเรียนคลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยค่ะ ก็จะปรากฏรายชื่อของนักเรียน พร้อมทั้งอีเมลและรหัสผ่านของนักเรียน ให้นักเรียนจำอีเมลที่ทางโรงเรียนได้ออกให้ พร้อมทั้งรหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านประกอบไปด้วยเลขประจำตัวนักเรียนและ x 3 ตัว ในคำอธิบาย x 3 ตัวนั้นคือเลขท้ายประชาชนนักเรียนจำนวน 3 หลักค่ะ เมื่อถึงเวลาสอบให้นักเรียนเข้าสอบให้ตรงเวลานะคะ สามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะปรากฏตารางสอบของนักเรียน ให้นักเรียนคลิกเลือกรายวิชา และทำการสอบภายในเวลาที่กำหนดค่ะ เมื่อคลิกรายวิชาแล้วจะปรากฏห้องเรียนต่างๆ ที่อยู่ในระดับชั้นเดียวกัน ให้นักเรียนคลิกเลือกห้องเรียนของนักเรียนค่ะ เช่นในตัวอย่างนี้เป็นนักเรียนชั้นม.1/1 นะคะ เมื่อคลิกแล้วนักเรียนจะเข้าสู่ข้อสอบได้ค่ะ ให้นักเรียนทำข้อสอบให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด จากนั้นคลิกปุ่มส่ง ก็จะเป็นการสอบที่สำเร็จแล้วค่ะ เมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้วให้ปิดหน้าต่างนี้ไปเลยค่ะ และเมื่อถึงเวลาที่กำหนดในรายวิชาต่อไป ให้นักเรียนคลิกเข้าทำแบบทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ตามลำดับขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ให้นักเรียนเข้าสอบตามเวลาที่กำหนด หากเข้าก่อนเวลาจะไม่สามารถคลิกลิงก์นั้นไปได้ หรือถ้าหากเข้าหลังเวลาที่กำหนด ก็อาจจะไม่สามารถทำแบบฟอร์มได้ เนื่องจากว่าครูประจำวิชาอาจปิดการรับคำตอบของรายวิชานั้นไปแล้วค่ะ หากนักเรียนมีปัญหาในการเข้าสอบ ให้นักเรียนเลื่อนมาข้างล่าง และคลิกตรงคำถามที่พบบ่อยนะคะ จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับคำถามต่างๆ ที่คุณครูได้รวบรวมคำอธิบายในการแก้ปัญหาเบื้องต้นไว้ค่ะ หรือนักเรียนจะติดต่อครูประจำวิชาหรือครูที่ปรึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ครูยังมีวิธีการเคลียร์สมาร์ทโฟนให้พร้อมสอบค่ะ โดยการที่นักเรียนล้างไฟล์ขยะนะคะ สามารถสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ค่ะ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อมีวิธีการและขั้นตอนแตกต่างกันนะคะ นักเรียนสามารถลบแอปพลิเคชัน รูปภาพ หรือคลิปวิดีโอที่ไม่จำเป็นออก หลังจากนั้นให้ปิดเครื่องและเปิดใหม่ ก็จะช่วยทำให้เครื่องของเราสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น และเนื่องจากเป็นการสอบออนไลน์ นักเรียนก็อย่าลืมเตรียมการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้พร้อมนะคะ สวัสดีค่ะ